Happy New Year สองพันยี่สิบสาม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เฮงเฮงปังปังทุกคนนะคะ